มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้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  เอาเห็นไหมครับ อุ้ย แล้วมาลุยๆมาป่ะนี่รวดลูกพี่บ่ติ่งเลย ย่ามันไต่ข้างหูน่ะ
เดี๋ยวโอ้โหนี่เลย
ละป๊อด โอ้ลงหลุมลงหลุม ลงหลุม
เดี๋ยว
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับอีสานบ้านดอนน้อยพี่น้อง ครับบรรยากาศครับ บางเที่ยงนี้ผมก็ได้มาใส่เบ็ดปลาไหลไปชิมไว้นะครับน้ำคลองนี่นะครับ ใส่อยู่คลองนี่แล้วก็คลอง พูนครับ วันนี้ก็เป็นเวลา5 โมงแลงครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพา พ่อแม่พี่น้องนี่มาไล่ยามเบิ้ง มันจะมีแต้มบ่ครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็น ขี้กระเดือนครับแต่ตอนใส่ผมไม่ได้ถ่ายเบิ้งนะครับพี่น้องไม่ได้เอา กล้องออกมานำครับพี่น้อง มันครึ้มผมย่านฝนตกผมไม่กล้าเอากล้องออกมาครับพี่น้อง อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปรอลุ้นรอชมกันนะครับว่า สิมีแต้มบ่ครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าหลังใดถ้าบ่ได้นี่ผมก็จะเอาค้างคืนไว้ครับพี่น้องมื้อเช้าค่อยมายามแบบ ให้ชัวร์เลยครับให้มันรู้เลยครับว่าสมมติ คันข้ามคืนไปแล้วบ่กินก็แปลว่าบ่มีปลาครับพี่น้องไป เพื่อเป็นการเสียเวลาเข้าไป ลุ้นนำกันเลยครับพี่น้องว่าสิมีแต้มบ่ครับไป ครับผมพี่น้องมาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับหลังแรกผมใช้ไม่ดีแล้วครับ มีแต้มไหมเอ่ย โอ้หลังนี้ ครับพี่น้องหลังนั้นเบาด้วยครับเห็นบ่ครับสายยังยันๆอยู่ครับ ไปชมหลังต่อไปครับ เมื่อกี้นี้บ่ถือครับมาชมหลังนี้ครับ หลังนี้เป็น <laughs> หูดักขึ้นดักลงผมโอ้บ่คือครับพี่น้อง เห็นบ่ครับมันเป็นหูดักขึ้นดักลงผมใส่ไปสองหูเลย ยังเบาเถอะครับ เห็นบ่ครับปอมยังบ่ สายยังบ่ตึงบ่หยังครับ ไปชมหลังต่อไปครับ ครับพี่น้อง หลังนั้นนี่รู้สึกว่าสิเล่นบ่ฮะ ปลาเฉียวบ่ฮะหลัง สายคือทรงจับแท้ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า สายคือทรง เอาละผมมาแล้ว เอา เห็นไหมครับ อุ้ย แล้วมาลุยๆ มาบ่นี่ เอา มีแต้ม มีแต้ม อื้อหือ มาแล้วครับ อุ้ย อุ้ย มาแล้วพี่น้อง แต้มแรก อุ้ย เห็นไหมครับ ตัวงามอยู่ มาแล้ว สายมันคือตึงๆ ครับ มาแล้วครับ แต้มแรกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม ไปชมหลังต่อไปครับ ครับผมพี่น้อง หลังจากที่ได้ไปแต้มหนึ่งแล้วครับ อีกหลังหนึ่งผมใส่ไปลุ่มนี่ มันมีโตปะ โอ้โห พี่น้อง พี่น้อง รู้สึกว่าสายสิตึง สายสิตึง โอ้โห เห็นไหมครับ ผมจำขี้ดินนะ โอ้ โอ้ เอาไงเนาะบัดนี้ พี่น้อง สายจนจำขี้ดิน เห็นไหม น้องเหรอ น้ำกระเพื่อก น้ำกระเพื่อก อื้อหือ บ่มาเลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ สู้ สู้แล้วพี่น้อง สู้ วิ มาแล้ว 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 อู้ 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 มาแล้วครับ อู้ สู้ สู้ อึ๊บ อึ๊บ อุ๊ย มาแล้ว โอ้ มาแล้วพี่น้อง แต้มสอง แต้มสอง อื้อหือ โอ้ เห็นไหมครับตัวนี้ เหลืองอุยหุยเลย อื้อหือ เอา มันหมานแต้มสองพี่น้องเอ้ย ตัวบักอย่างไง อุ๊ย อ่ะ ขออนุญาตเก็บนะครับ ไปรอชมหลังต่อไปครับ ว่าสิมีแต้มอีกบ่ อื้อหือ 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 แฮง แฮงขนาด มา มื้อนี้เฮาก็มาอีกบ่อหนึ่งครับพี่น้อง เป็นบ่อน้อย เมื่อกี้ถืกไปสองโตแล้ว มาเบิ่งหลังนี้ หลังนี้จะมีแต้มไหมเอ่ย หลังนี้บ่เอาครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ มีใส่ไว้จังซี่ล่ะ มื้อเช้าค่อยมาลุ้นนำกันอีกเทื่อนึงครับ ใส่ค้างคืนไว้เลย ไปชมหลังต่อไป เมื่อกี้นี้บ่ถืกครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้ถืกบ่ หลังนี้ก็บ่เอาพี่น้อง เห็นบ่ครับ เอ้า ชมหลังต่อไปครับ ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ยามเบ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถืกสองแต้มครับ ใส่เบ็ดไปทั้งหมดเก้าหลังนะครับ ถืกปลาสองตัว นี่ครับ ถืกปลาสองตัว <laughs> โอ้ เนี่ยขี้ไก่เดือนครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ตัวงามๆ เอาจังซี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เหลืออีกเจ็ดหลังนี่ มื้อเช้าพี่น้องค่อยมารอลุ้นกับผมนะครับ ว่าเฮาสิได้ตื่มบ่ครับ ซุมนี้ผมก็จะไว้เฮ็ดใส่กันแหละครับผม มื้ออื่นเช้าครับ ครับผม วันนี้ผมจะขออนุญาตเข้าบ้านก่อนเด้อครับ พ้อกันอีกเทื่อนึงกะมื้อเช้าครับผม ไป กลับบ้านกันครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม มื้อนี้ก็สิพามายามปลาไหลนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ถืกไปสองแต้มครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งรอบเช้าว่าสิมีแต้มบ่ครับ เหลืออีกเจ็ดหลังนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อ้ายเพิ่นออกมานำครับ <laughs> แต่อ้ายเพิ่นเป็นคนลงนั่นแหละ <laughs> ไป เพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง เฮาไปชมกันเลยครับว่าสิมีแต้มให้ได้ลุ้นอีกบ่ครับ ไปครับ หลังหนึ่งอยู่นี่แหละครับ เอ้า บ่กินตั๊วน่ะ บ่กินว่ะ โอ้ หลัง
ผมหูด้วย ดึงแล้ว โอ้ มันหยับ
อ้าว หลังแรกฟาวไปแล้วครับ บ่มีครับ ขออนุญาตเก็บครับผม เบิ่งครับ อีกสองปอมที่เฮาใส่ไว้หม่องนี้ ไปได้คือบ่ อ้าว บ่กินครับ ก็คันบ่กินก็แปลว่าบ่มีปลาครับพี่น้อง นี่ครับ ปอมยังอยู่คือเก่าอยู่ ตอนนี้อ้ายเพิ่นเก็บขึ้นมาครับ สิได้แต้มไปเติมกันบ่น้อ เอา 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 ว่าบ่เอาพี่น้อง เอาอยู่ตั๊วน่ะ โอ้ เอา กินฮูเทิง จำลิบบ่ จำลิบบ่ เบิ่งเอา มาเดี๋ยว อ้าว รอบเช้า รอบเช้า มีหมานบ่รอบเช้า เอา มาลูกพี่ งานเข้างานเข้า ได้จกละ ข่อยเบิ่งลักษณะ ตัวใหญ่พร้อมเลยนี่เบิ่ง
ใช่ ใช่พี่
ไอ้มันบอกว่า โอ้ แม่งสายยาวๆจนจำเนาะ
จะไปดี
งานเข้า
เอาดึงดึง
เขาดึงไว้บ่ อู้ แทงอะไรวะ อู้ ลูกพี่ ออกไงบ่เนาะ พี่น้องครับเบิ่ง
ไม่ได้ผม
ตัวงามนี่ปลา เบิ่งลักษณะการดึงเนี่ย เห็นไหม อ๋อ เคลื่อนเสย เคลื่อนเสยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ เอายากครับ เอายากครับพี่น้องลักษณะนี้ แต่ไอ้มันจะเป็นคนแทงไรครับ แทงไรให้มัน ใครว่าแทงไรครับ นี่หมด อู้ บ่มาเลย บ่ติ่งเลย
มันจะฟาด
จกเอาลวดลูกพี่ บ่ติ่งเลย ย่านมันไต่คาฮูน่ะ
เดี๋ยว โอ้โห นี่เลย
ละ ป๊อด โอ้ ลงหลุม ลงหลุม ลงหลุม
เดี๋ยว
ตามเส้นไปนี่ นี่ นี่
เดี๋ยว
พุ่น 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 พุ่น
เดี๋ยวมา
ปลาไหลมีลูก มีลูก ปลามีลูก ว่าหังนี่
เอาเป็นสิบให้
จกเลย จกเลยพี่ จก จก มันอยู่ปลาน่ะ มันเข้าในนั่น เออ น่ะ
เดี๋ยวรอ
น่ะ เอาละ โอ้ย ดี
ได้ตัวอะไร
บ่รู้ แต่ว่าแมงเลิกไปหนาเนาะ แมงเจ้าก็เบิ่งเอา สายยาวๆจนว่าจำสายลิฟต์เนาะ ขาด
ฮะ
บ่อยู่
ยิงขาด
บ่อยู่ ปอด อีหยังวะ
อะไรตรงนี้เพีย
โอ้ ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง บ่อยู่เสย
อะไรตรงนี้ แม่
ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่บ่อยู่นะ เพราะว่ามันดึงจนว่าตึง เสียดายครับ มันหลุดหรือมันหยังก็บ่รู้ นี่เฮามาเบิ่งหลังต่อไปครับ เดี๋ยวอ้ายมันลงไปเอา โอ้ย หลังนี้ย่านบ่คืออยู่ ลูกพี่ หลังนี้ใช่หลังเดียวบ่ หลังนี้ย่านบ่คืออยู่ครับพี่น้อง เป็นปลาอยู่ฮูถึง คือบ่ บ่คือว่ะ ขออนุญาตเก็บครับไปชมหลังต่อไปครับ ครับผมพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ ดึงออกไปครับแต่ว่า น้ำจกเอาละแต่ก็บ่ได้อิหยังแบบผมก็บ่เคยพ้อครับลักษณะนี้ สายมันตึง มาเบิ่ง ของนี้เขาใส่ไป3หลังครับพี่น้อง มีแต้มเติมกันบ่ <laughs> ไปชมมันครับ เอ้ย นี่หลังแรก คือทรงคือเก่าเห็นลูกพี่ นี่ นี่ข้ามไปนี่ หลังนั้นเขาย้ายแล้วหลังนั้นบ่มี เอาสายคือทรงกัน ผู้ดีล่ะเขาก็จะได้รู้ได้ว่า ข้างหลังใดบ่กินกับบ่มีป่ะ มันข้ามคืนเด้ ฮึบ
น้ำโจก
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำโจก
เอาว่างเปล่าครับหลังนี้บ่มีแต้มครับโอ้ย
น้ำโจก
เก็บครับเก็บไปชมหลังต่อไปครับ โอ้เมื่อกี้นี่ก็บ่ถืออีกครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้อู้หลังนี้
เนี่ยหุ้ยดูงามเนี่ย
เมียน หลังนี้ก็บ่กินครับพี่น้อง
หุ้ยดูงาม
เมียน ปลาเลี้ยงลูกคือเพิ่นว่าบ่วะ หรือมันบ่มีหรือมันน่าจะบ่มีปลาดอกมันหูบักงามเนาะ
เงี้ยลงไปยังลึก ลงไปยังลึก
ขออนุญาตเก็บครับผม
อะไรนี่
หูอะไรไงบ่ มาเบิ่งหลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้ายก็กะ เอา หลังสุดท้ายก็บ่มีครับพี่น้อง หูงามครับบ่มีป่า โอ้ย
เลโก้ตัวนี้
ไป ญาติเก็บครับผม ครับพี่น้อง ผลงานรอบเช้าของเขานี่ก็ <laughs> ดึงหลังหนึ่งครับแต่บ่อยู่ครับผมพี่น้อง ก็สรุปแล้วก็ใส่ไว้ ครึ่งวันกับอีก1คืนถือปลาไหล2 ตัวครับพี่น้อง ครับ โอ้สิได้ไปเติมกันเนี่ยก็ บ่ได้ซ้ำครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังไรหรอกครับพี่น้องถ้าเกิดผู้ใดมักหรือผู้ใดชอบก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ผมนะครับพี่น้องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิ ผมยังไรหรอก ผมว่าสิขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ